สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับ หมากรุกไทยไก่ก้าวฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า มังกร ห้าเบี้ยนะครับ มังกรห้าเบี้ยจะเป็นยังไง มารับชมกันนะครับ อยู่ในไทย Chess Duel ถ้าชื่อไทยก็ประลองหมากรุกไทยนะครับ โหลดได้ทาง Play Store ฟรีนะครับ จับคู่มาเจอกับท่าน แมวน้ำเงินนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย สี่สิบแปด คะแนน เปิดเป็นม้าเทียมนะครับ ไก่ก้าวฟ้าก็ขึ้นโครงสร้างของม้าซ้ายครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ จังหวะนี้เอาไงดี ม้ามังกรเลยไหม เปิดเบี้ย คอควายขึ้นไปครับนะครับ เราจะเล่นม้ามังกรยกม้าขึ้นไปให้เขาทิ่มใส่โคนนะครับ ปักขึ้นไปเลยครับ แบบนี้ได้เสียนะครับอ้าวโอเคไปครับ โคนไม่กลัวเบี้ยนะครับ นำโคนกิน ปักเข้าไป กินปักเข้ามาก็มากินปักเข้าไปอีก โดนทิ่มไล่ ทิ่มไล่ก็ต้องถอยกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับ คู่ต่อสู้ทิ่มเบี้ยในตำแหน่งนี้เขาจะเอาม้ามาจับ อืมเอาทิ่มปักใส่เม็ดได้เนาะแต่นำเรือมา support ม้าก่อนก็ดีนะครับ ข้างขุนนะครับ รอจังหวะนิดนึงนะ เป็นการ support ตัวนี้ตัวเบี้ยในตัวนะครับ เผื่อคู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยขึ้นมาอีก คู่ต่อสู้เสริมโคนครับ เสริมโคนเราไหลเบี้ยขึ้นไปทางด้านปีกขวาครับ อ้าว <coughs> คู่ต่อสู้ต้องการประทะนะครับ แบบนี้ก็กดครับ ยุทธวิธีการกดนะครับ กดไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับ เรามาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะเอายังไงนะครับ เป็นม้าเทียมนะครับ ม้าเทียมโคนสุชาตินะครับของสีขาวนะครับ ไก่ข้าวฟ้าก็เป็นม้ามังกรนะครับ ม้ามังกร คู่ต่อสู้ขยับเรือมาจะปูเบี้ยหรือ จะมาแทงม้าใช่ไหม โอเค ไหลคนออกไปทางด้านปีกขวาครับ นะครับ เพื่อ ให้หน้าขุนของสีขาวบางขึ้นบางขึ้นนะครับ แบบนี้คู่ต่อสู้ไม่กลัวตากดเราโดนกดอยู่อ่ะ ไก่ก้าวฟ้าก็ไม่กลัวตากดเหมือนกันครับปูห้าเบี้ยครับ มังกรห้าเบี้ยไปแล้วนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาไงกินกับเราไหม เสนอเลยเบี้ยตรงกลางครับ หวานหอมกรอบอร่อยนะครับ คู่ต่อสู้ไม่สนครับ แต่จะมากินเบี้ยตรงนี้สองหนึ่งก็ปักเบี้ยใส่ม้าปักเข้าปะ กินนะครับเขาต้องการกินต้องการเปิดหน้าบ้านของเรานะครับก็กินมากินกลับไม่โกงดีที่สุดครับต้องกินไล่มาแล้วก็นำเบี้ยไปโผกนะครับ ทำให้คนของสีขาวไม่ได้ขึ้นมาใช้งานหนึ่ง หนึ่งนายนะครับหนึ่งตัวนะครับแบบนี้ก็มากิน ปักเข้าไป เรามารุก เขาจะหงายไหมอ๋อเขา เขาหลบไปแล้วนะครับ หลบไปแล้ว กินไหม กินเบี้ยกิน เอาม้าตัวล่างกินขึ้นไป เขาโคนกินรอม้ากิน มีตำแหน่งรุกคาดนะครับ แล้วก็รุกกินม้าด้วย ไปครับกินขึ้นไปครับ ก็ว่ากันไปตามเนื้อเรื่องนะครับ ก็ ยกม้าขึ้นไปนะครับ ไก่เก้าฟ้านะครับช่วงปลายกระดานนะครับก็บางทีเล่นๆก็เบลอๆเหมือนกันนะครับไปครับ อ้าวขุนหลบมาแล้ว ก็ไม่ได้ลุกกินม้าแล้วก็ไม่ได้ลุกกินเรือคู่ต่อสู้แก้ดีนะครับ ไปครับยกม้าไปไล่เรือแล้วกันนะครับ กันคู่ต่อสู้นำเรือมาต่อนะครับเพราะเรือของเรายังไม่ได้ออกอีกหนึ่งลำนะครับ ครับอยู่ข้างขุนสร้างป้อมปราการครับไม่หลบตากดคู่ต่อสู้หลบเองนะครับหลบเรือไปผูกโคนทางนั้นแล้วก็ไหลเบี้ยขึ้นไปครับ ก็แลกกันไปคนละหมัดคนละฝาไปเลยนะครับ เอาเบี้ยรุกเข้าไปอีก ปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันนะครับ คู่ต่อสู้ต้องถอยครับถอยถอยอ้าวถอยแบบนี้ก็ มาเอาเรือไปรุกไม่ได้นะโคนไปดีกว่าเนาะ เอาโคนไหลขึ้นไป จังหวะต่อไปถ้าขุนไม่หลบก็จะมีโคนลุก มาจับมาเรามีปัญหาแล้วนี่ เอาเบี้ยรุกเข้าไปก่อนดีกว่าครับ หรือว่าโคนรุก เอาโคนรุก แล้วใครจะช่วยม้า ครับ เอา เอาเบี้ยดีกว่าครับปักเข้าไป แล้วก็ เอาเรือรุกเขาติดเรือ เรือรุกเขาก็หยับมา จะกินม้ากินเรือไม่ดีนะครับเอาเบี้ยรุกปักเข้าไปดีกว่าครับ นะครับ อย่างน้อยเบี้ยยังไหลไปผูกไปผูกม้าและและก็ไล่เรือนะครับโจมตี ตั้งรับและโจมตีไปในตัวนะครับ ขุนหลบนะครับไม่ให้โดนตารุกนะครับงั้นรุกกินเรือนะครับ แบบนี้ก็ต้องไล่เรือครับไล่เรือให้หนี ไล่เรือให้หนีไปก่อนครับหนีไปก่อน เราจะไหลโคนขึ้นไปดีไหม อ้าวไม่หนีตัดตัวม้าตัวเก่งเราซะงั้นน่ะ อืมไปครับ คู่ต่อสู้ยกม้ามาเอาเบี้ยกินม้า ไหลโคนขึ้นไปครับนะครับ ยังไม่อยากครับ ไหลขึ้นไปอีก คู่ต่อสู้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คะแนน เรตติ้งค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร ผูกม้าแบบนี้ก็มีโคนกินม้า เขารุกกินเรือ หรือว่าเอาเรือกินเลย ก็ได้ทั้งหมดนะครับเรือกินก็ได้ครับ สนุกสนานเฮฮากันไปนะครับ อย่าไปคิดมากนะครับ กินเข้าไปนะครับ ให้เป็นต่อหน่อยๆแบบนี้กำลังสูสีนะครับ แบบนี้แบบนี้แบบนี้เอาไง เอาเรือออกดีกว่าครับ เอาเรือมาใช้งานอีกลำหนึ่งนะครับ คู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยมาแล้วก็นำเบี้ยไปล็อกไหม เอาเบี้ยไปล็อกขุนไว้ก่อน ล็อกขุน จับกินเบี้ยกลับมาผูก อ่ะไปครับ คู่ต่อสู้กิน กินเราก็ต้องกินก่อนครับนะครับ มาจับกินเบี้ย อยากกินกินเลยไม่เคยง้องอนครับ จะถอยโคนมาก่อนหรือจะเอาเรือไปล็อกดี อืม เอาเรือไปก็ได้ครับ นะครับ เวลาก็เหลือหนึ่งนาทีหน่อยๆครับ คิดมากไม่ได้นะครับ จริงๆถอยโคนน่าจะดีกว่านะเมื่อกี้ คู่ต่อสู้เลยมาจับกินโคนเลยเป็นไง ขอลุกสักทีได้ไหม ลุกปักเข้าไป ขึ้นไหม ไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้นก็ เอาเรือออกเขากินโคนนะครับ เอาเรือออกเขากินโคนหงายเบี้ยก็ไม่ได้นะครับ ก็ถอยโคนกลับมาเดี๋ยวขุนก็จะออกไหม เรือเขาจะมารุกเราขุนก็จะออกนะครับ เอาเบี้ยรุกไปอีกทีนะครับ รุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับ ยังยังไม่ให้ออกนะครับ ถ้าจะออกไปทางซ้ายก็เอาเรือรุกจนนะครับ ก็เบี้ยซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะอาจจะดีที่สุดนะครับ รายการของไก่ก้าวฟ้านะครับ ก็เล่นไปบ่นไปนะครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ มีแต้มไหนที่ดีก็แนะนำกันได้นะครับ บางครั้งบางคราวนะครับ ไก่ก้าวฟ้าก็มองไม่เห็นครับ เป็นเกมไวสิบนาทีครับ อยากจะเล่นเกมสามนาทีห้านาทีกับเขาบ้าง แต่คิดไม่ทันนะครับ แก่เลี้ยวนะครับ มีอายุอานามพอสมควรนะครับ เพิ่งจะเต็มนะครับ ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยาที่ผ่านมานี่เองนะครับ จังหวะนี้นะครับ เอาไงดี เอาถอยคนกลับมาไล่ม้าเดี๋ยวครับนะครับ คนเรามีปัญหา อืม ถอยกลับมาไล่เรือครับ ม้าอยู่ไหนเนี่ย อืมไก่เก้าฟ้า บ้าไปแล้วนะครับ อืม น่าจะเคซี่นะครับ อันนี้ถอยโคนมา ถอยโคนมาเขากินเบี้ยกินเบี้ยปักโคนรุกเข้าไปกินเรือนะครับ อ่ะ เอาแค่พอดีคำก็พอนะครับ ถอยกลับมานะครับ กินไหมหลอกล่อให้กิน คู่ต่อสู้ไปกินฝั่งนู้นซะงั้นน่ะ อ่ะ อยากกินกินเลยไม่เคยงองอนครับ จังหวะนี้หงายเบี้ยดีกว่าครับ นะครับ ล็อกล้อขุนไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนีจากกันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้กันนานๆอ่ะอยากกินเบี้ยอีก อยากกินเบี้ยอีกก็ เอาเรือมาออกมาครับ เอาเรือออกมา เดี๋ยวเราจะถอยเบี้ยหงายครับรุกนะครับ แล้วก็เอาเรือซ้ำจนสวยงามนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทางช่อง YouTube นะครับ ทางช่อง TikTok ก็ดีนะครับ ทางช่อง TikTok ก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ อ่ะตาต่อไปก็มาดูนะครับ คู่ต่อสู้จะเดินมาเอาโอเคนะครับ คู่ต่อสู้เดินก็รุกจนสวยงามแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า คลิปหน้า สวัสดีครับ